จุงกะอเมมาบนครับผม สวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ โอ้ย ตกใจ นกบินขึ้นนะผม ก็สวัสดีคนไทยที่อยู่ทั้งไทยและนอกต่างประเทศ สวัสดีเพื่อนบ้านไทยพม่าลาวเขมรนะครับผม นะใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม อ่ะเรามาดูเบ็ดกันครับ ใส่เบ็ดไว้เมื่อคืน ใส่เบ็ดไว้เมื่อคืน30คันเอามา30คันแต่ว่า อันนี้ได้สอง ใส่ได้ที่8คันนะโอ้ปลาติดแล้วพี่น้อง ผมมัวแต่เปิดคลิปอยู่ นี่อู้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 ดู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  เอาละครับเต็มได้ครับโอ้ย โอ้ยมัวแต่เปิดคลิปอยู่พี่น้อง ว้ายติดติดติด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด มาแล้วครับตัวไม่ใหญ่แต่แรงเยอะครับผม มาแล้วโอ้ แต้มแรกมาครับมาถึงก็ติดเลยฮะโอ้โห ขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับ มาแล้วครับนี่ครับ กินลึกครับผม โอ้เจอแล้วครับ ตั้งเหงือกเอาอย่างเดียวครับ ถึงจะเอาออกได้ อ่ะโอเคนี่เจอเบ็ดแล้ว นี่มาแล้วครับ เต็มแรงมาแล้วครับ เรียบร้อย เมื่อคืนผมมาใส่เสร็จนะทุกคนแต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเพราะว่าแบตมันใกล้หมดแล้ว ตั้งใจว่าจะมาใส่เสร็จก็กลับบ้านครับ ขากลับเดินมาปลาติด2ตัวไซส์ใหญ่อยู่พอสมควรครับไซส์สวยเลย นี่ถือว่าแต้มที่3ครับตอนนี้ฝนตกหนักนะครับผม2วันแล้วน้ำท่วมนาแล้ว ที่น้ำที่ว่าเหลือแค่นี้ตอนนี้น้ำเต็มนาแล้ว มีที่ใส่เบ็ดพร้อมนะครับผม แจ๋วเลยตอนนี้นะครับ ไปดูต่อครับผม ตอนนี้น้ำเต็มนาแล้วนะครับผม ดูนี่น้ำเต็มแล้วโอ้โหดีใจครับฝนตก2วัน น้ำท่วมเลย <laughs> อันนี้ไม่ติด นี่ไม่ติดครับ โอ้โหนี่โดนเขียดโดนงับ ไม่ติดครับ เดี๋ยวหมายนี้ วันนี้ได้มาอีกครับ วันนี้จะมาสัก30คันเหมือนเดิมเลยอาจจะ30 40 50เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เบ็ดน้ำไม่กระเพื่อมเลย ติดตรงน้ำกระเพื่อมแบบตะกี้สิ โอ้โหเบ็ดตรงครับ โอ้เหยื่อหมด โอ้นี่ตีขึ้นมาข้างบน ไม่ติดทั้งคู่ โอ้ยติดขอบสระแท้ๆพี่น้องดูฮะ อุ้ย ไปครับไปลุ้นครับ เมื่อคืนโอ้โหตีบุ้มบ๊อบบุ้มบ๊อบนะ ไอตัวนึงตีได้วันโลกว่าครับ ตีโหดมากไม่รู้ปลาลูกคอหรือเปล่าไม่รู้ ในเบ็ดเลย เฮ้ยโอ้ตรงนี้ตรงนี้ ว่าอยู่หาเบ็ดไม่เจอครับ นี่โอ้ติดอีกแล้วครับ โอ้ยที่สองแต้มที่สองมาแล้วโอ้ ใสสวยใสสวย เมื่อคืนเนี่ยพี่น้องผมได้รุ่นนี้มานี่แหละ แล้วผมก็เลยจะใส่เบ็ดต่อ ตัวเท่าแขนมันอยู่ใกล้เบ็ดผมอ่ะเหมือนรอมารอกินในตัวเนี้ย ถ้าปลาตัวนี้ถ้าเกิดปลาช่อนไซส์นี้ก็ติดนะผมว่ายังไงได้ตัวใหญ่ตัวนั้นแน่นอนไซส์โลครับตัวเบ้อเร่อเลย วิ่งปุ๊บมาครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยครับ ขออนุญาตกู้เบ็ดครับ ไปปลดปลาครับ แต้มที่สองมาอีกแล้วครับ ใสงามครับผม อย่างแจ๋วเลยครับ อุ้ยโจ้ยกนุย28คันครับผม มาแล้ว2แต้ม บวกเมื่อคืนอีก2แต้มก็เป็น4ครับ แต้มที่4แต้มที่4คือเสียดายไม่เอาโทรศัพท์มาครับมันฝนมันเดินลินด้วยเลยครับ กลัวโทรศัพท์พัง โอเค เรียบร้อยครับผม2แต้มครับ เหยื่อเขียดครับ เขียดก็ไม่อยากจะออกนะพี่น้องเมื่อคืน เดินจับตั้งนานได้แค่30กว่าตัวเองครับ ดูต่อครับ แต้มมา2แต้มแล้ว มา2แต้มแล้ว วิ่งนี้ไม่น่าจะได้ใส่ครับพี่น้อง คิดว่าไม่ได้ใส่มั้ง โอ้โห มาแล้วครับ แอคชั่นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ โอ้ไม่อยู่พี่น้อง อะไรกินวะเนี่ยโอ้เสียดาย นึกว่าอยู่ครับ เบ็ดโค้งเชีย อันนี้เหยื่อหมดครับผม ลุ้นหนักมาก ปลาถือว่ากินดีมากครับน้ำใหม่ครับ นี่ก็หมดครับผม อ้าว อู้ตัวที่สามครับนิ่งเลย เห็นดำๆครับ นี่ โอ้เห็นนิ่งๆเห็นดำๆ <laughs> 6แต้มนี่แหละครับพี่น้อง โอ้หมานขนาด เบรกแค่28คันครับ หักคันหนึ่งผมไม่ได้คันออกนะหักคันหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งไม่มีเชือกนะครับ นี่ ปลดในถุงครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดความหมานครับน้ำใหม่ครับผม น้ำใหม่น้ำใหม่6แต้มครับผม6แต้มนะครับ แดดแยงตา บ้านผมนี่โคตรร้อนเลยพี่น้อง ร้อนมาเกือบเดือนแล้วฝนก็ตกหนัก2วันครับ น้ำท่วมเลย ยังแจ๋วอ่ะ โอเคดูต่อครับลุ้นต่อฮะ ลุ้นมันเลยแบบนี้ครับ คันนี้ล่ะตรงนี้คันนึง โอ้อันนี้ไม่กินครับ เบ็ดยังอยู่ เขียดยังอยู่ครับ โอ้โห นู่นเจ้าของผลงานครับ โอ้โห อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ขอลงไปปลดแป๊บนึงครับ อุ้ย สุดยอด อุ้ยใส่สวยอยู่ ใหญ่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  ยอดจริงๆครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับดูครับ แดดก็แยงตาโอ้โห ตัวนี้ได้อย่างน้อยๆประมาณ 5-6 ขีดครับ คิดว่านะ โอ้โหสุดยอดเลย อย่างแจ๋วอะ ปลดดีๆครับผม ใส่ถุงปลาดีๆใหญ่ขนาดนี้ โอเคครับผม เรียบร้อย โอ้ แต้มที่ไหนแต้มที่ กี่แต้มแล้วเนี่ย5 แต้ม7 แต้มนะครับผมแต้มที่7ครับ ปักไว้วิ่งละคัน2 คันครับตามความเหมาะสม ตามที่ผมชอบทำเล นะครับตรงไหนตื้นๆหน่อย ผมก็ไม่ใส่เพราะว่ากระปูกิน นะครับ นี่ใส่อยู่ อันนี้ไม่ติดไม่กินครับ อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้หลุดครับ ไม่กินครับแต่เหมือนมีปลาตีตรงนั้นนะ มีเสียงปลาตี โอ้โหมาอีกแล้วครับแต้มที่8ครับ โอ้โหหมานขนาดครับ สวยอีกแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ยิดเค หลุดครับ พันกับกอหญ้าหลุด โอ้ย สวย <laughs> โอ้ โอ้จับไม่ทันพี่น้อง โอ้ยเราคิดว่าไม่พันไม่เยอะนี่เราก็ดึงขึ้นมาเฉยเลยครับ แต้มที่8หลุดคามือไม่เป็นไร หลุดไปแล้วครับ หลุดไปแล้วเสียดายสุดๆครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหอันนี้น้ำลดครับผม ลดหวบเลย หรือตะโค น่าจะใส่อยู่นะ ไม่กินครับ น้ำลดครับผม น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปลุ้น ตรงนู้นต่อครับ ไป แต้มที่8หลุดไม่เป็นไร เป็นธรรมดาครับ ใส่ก็มีหลุดบ้างอะไรบ้าง เรายังไม่ได้ของเขา แต่เราก็ได้ไซส์ใหญ่มาแล้วหนึ่งตัว นี่น่าจะมาทางนี้ครับคืน จำทางได้บ้างไม่ได้บ้างพี่น้อง มากลางคืน โอ้โห เบ็ดกลมอีกแล้ว ไม่อยู่หลุดครับ ไม่อยู่ เขาก็จะปิดน้ำไว้นะ โอ้โหติดอีกแล้วพี่น้องแต้มที่8ครับผม อย่างนี้เลยเหลือแต่หัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมาทั้งตัวครับ แต้มที่8ครับผม โอ้ยมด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 ตัวนี้มด โอ้ย โชคดีกระปูไม่เล่นจัดการไปก่อนครับ ขออนุญาตปลดแล้วก็ไปดูต่อเลยครับ ยังมีให้ลุ้นครับ ยังมีให้ลุ้น อันนี้ โอ้โหตายครับพี่น้อง มันเลอะเลยครับ ดูครับน่าจะกินแต่เมื่อคืนครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับผม นี่ฮะ ตายครับผมโอ้โหเสียดายครับ ตัวบักใจเลยพี่น้อง ดิ้นจะหมดแรงครับ โดนปูแซะไปนิดนึง แต่ไม่มีแผล โอ้โห แต้มที่9ครับเอ้ยแต้มที่8ครับตัวที่8หลุด แม่ทำไปได้ครับ เมื่อคืนผมใส่เสร็จประมาณ4 ทุ่มนะพี่น้อง ออกจากบ้านมันทุ่มนิดๆออกมาจับเขียดครับ ออกจากบ้านทุ่มนิดๆตอนจับเขียดแล้วก็ เขียดไม่ค่อยออกเลยใช้เวลานานครับ ไปใส่หมายหนึ่งเขาใส่แล้ว พอเดินไปข้างบนอีกมีคนใส่อีก ถามพี่เขาว่าใส่ตรงไหนบ้างเอ้ยใส่ตรงนี้ตรงนี้เลยมันผมว่า ไม่เอาดีกว่า เลยอยากลองมาใส่หมายนี้ดูครับเพราะว่าเล็งไว้นานแล้ว สุดท้ายก็ได้มาใส่เพราะว่าน้ำมันมีพี่น้อง ลุ้นต่อครับ โหใส่30คัน ถือว่าได้เยอะมาก <laughs> พี่น้อง กินดีมากเพราะว่าใส่50 60 70 80ยังไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยครับ บทมันจะหมานพี่น้อง บทมันจะหมาน ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่เลยครับ คือดีเสียงตีอยู่ใหญ่ก็เลยมันเน้นใส่ฝั่งนี้ครับปรากฏว่า โอ้โหไม่ติดครับอันนี้ ไม่ติดฮะ โอเคครับภารกิจ กู้เบ็ดตอนเช้านี้ก็ สำเร็จไปได้ด้วยดีครับ นี่ สุดยอด28คันพี่น้อง28คันได้มา10แต้มนะครับผม10แต้มนะครับถ้านับบรรลุด้วยก็11แต้มนะครับผม ถือว่าโคตรหมาน <laughs> เคยใส่50คันได้ 3-4 ตัวก็มีใส่กระพันเกือบ80คันได้มา4แต้ม เล็กๆนะผมไม่ใหญ่แบบนี้นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ขึ้นอยู่กับวันเวลาขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมนะครับผม ก็เป็นอะไรที่มันควบคุมยากนะครับการใส่เบ็ดก็เป็นอย่างนี้แหละมีทั้งวันหมานแล้วก็ไม่หมานวันนี้ก็ถือว่าหมานนะครับพอได้ต้มนะครับผม เผื่ออาจจะได้ขายเอาเงินไปซื้อขนมไว้ให้ลูกนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับผม ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมเพจเหมาผจญภัยที่บ้านนอกด้วยครับทางเพจแฟนเพจทาง Facebook นะครับผม ผลักดันได้ถึง 10,000 ผู้ติดตามนะครับตอนนี้ได้628แล้วนะครับผม ฝากเข้าไปกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ